หลังจากที่เราสร้างเกมในเว็บไซต์ Gamilab เสร็จแล้วนะครับ วิธีการนำไปใช้เนี่ยเพียงแค่กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวครับ สื่อการสอนจากเว็บไซต์ Gamilab สร้างเสร็จแล้วต้องนำไปใช้นะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นตอนที่สองนะครับ หลังจากที่คลิปวิดีโอที่หนึ่งเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสมัครใช้งาน การสร้างข้อคำถามนะครับ ไปเรียบร้อยแล้ว ในคลิปนี้เราจะไปเรียนรู้ถึงวิธีการนำสื่อการสอนหรือว่าเกมการสอนที่เราสร้างจากเว็บไซต์ Gamilab ไปใช้ ว่าจะมีวิธีการกดตรงไหนบ้าง แล้วจะนำไปให้นักเรียนเล่นได้อย่างไรอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปเรียนรู้กันเลย หลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วนะครับ ทุกท่านจะสังเกตเห็นด้านบนตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า unpublished นะครับ นั่นหมายถึงว่ายังไม่มีการเผยแพร่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเผยแพร่เกมเกมนี้ก่อนนะครับ โดยการกดไปที่หมายเลขหกที่เขียนว่า publish setting นะครับ กดหนึ่งครั้ง หลังจากที่เรากดแล้วนะครับ ก็จะมีสามช่องให้เราเลือกนะครับ สองช่องถูกเลือกไว้แล้ว ในที่นี้นะครับ เราจะกดไปที่ปุ่ม publish ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ อ่า หนึ่งครั้ง ก็จะเป็นการเผยแพร่เกมเรียบร้อยแล้วครับ ง่ายๆแบบนี้เองนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครอยากปรับตั้งค่านะครับ สามารถที่จะมาที่หมายเลขห้าได้นะครับ ในการปรับตั้งค่าเกี่ยวกับการโชว์สกอร์นะครับ ในที่นี้ผมก็กดเปิดตอบเป็น yes นะครับ แล้วตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นเลขห้านะครับ อ่า ลากตรงนี้เป็นหมายเลขห้าด้วยนะครับผม ก็ทำการบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เวลาเราจะนำไปเล่นนะครับ ให้ทุกท่านกดไปในส่วนของ Result ด้านล่างนะครับ ที่เป็นรหัสโค้ดตรงนี้ กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะทำการเปิดหน้านี้ขึ้นมา เวลานำไปเล่นเนี่ย เราสามารถที่จะส่งไปให้นักเรียนเป็นลิงก์ก็ได้ ให้นักเรียนเข้าที่เว็บไซต์ Gamilab แล้วใส่โค้ดก็ได้ หรือจะส่งไปที่อีเมลก็ได้ หรือว่าจะส่งไปที่ Google Classroom ก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมขออนุญาตกด Copy Link นะครับ Copy ยู อาร์ แอล ตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครจะนำลิงก์ยาวๆตรงนี้ไปย่อนะครับ เป็น คิว อาร์ Code ก็สามารถที่จะทำได้ หลังจากนั้นผมจะมาที่เบราว์เซอร์ใหม่นะครับ แล้วทำการวางนะครับ ลิงก์ของเกมที่ทำการคัดลอกมาตรงนี้ กด Enter หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะพาเราไปยังเกมที่เราสร้างเอาไว้ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะลองเล่นเกมเกมนี้ไปพร้อมกันนะครับ ขออนุญาตกดนะครับ ปุ่ม Play นะครับ อ่า มีทั้งหมด แปด ข้อด้วยกันนะครับ อ่า ผมจะขับนะครับ จักรยานก็คือกดที่ปุ่มลูกศรนะครับ บนแป้นคีย์บอร์ดนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปให้ครบ แปด ข้อเลยนะครับ ปั๊บนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ยืนยันแล้วว่าโจทย์นะครับ แล้วก็ตัวเลือกสามารถที่จะพิมพ์เป็นภาษาไทยได้นะครับ ในที่นี้คำตอบคือ Class Dojo นะครับ ถ้าถูกนะครับเราก็จะได้พลังชีวิตเพิ่มนะครับ แล้วก็ขับไปต่อในลักษณะแบบนี้ เด็กๆก็จะได้เล่นเกมไปด้วยนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าเป็น gamification นั่นเองนะครับผม การเรียนรู้โดยการใช้เกมเป็นฐานนะครับ สตีฟ จ็อบส์เกี่ยวข้องกับข้อใดนะครับ มีเวลาจับด้วยตรงนี้นะครับผม อันนี้คืออะไร โอเค Apple นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้ก็คือว่านะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีการสร้างนะครับ ข้อคำถามก็จริงนะครับ แต่ตอนที่ระบบนะครับ มันแสดงขึ้นมาเนี่ย มันทำการสุ่มนะครับ อย่างเช่นผมเคยเฉลยไว้ข้อ A นะครับ ตอนนำมานะครับ ก็มาอยู่ในข้อ C ข้อ ข้อ D นะครับ หรือว่าเคยเฉลยไว้ข้อสอง มันก็จะมาปรากฏข้อ ข้อสาม ข้อสี่นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค แต่ว่าเฉลยนี่น่าจะอยู่ข้อเดิมนะครับ ไปต่อนะครับ ตือตือตือตอนนี้เรากี่ข้อนะครับ เราสามข้อแล้วนะครับ ไปโอ้ยเกือบนะครับผม โอเคนะครับ ยังวิ่งต่อ เจอกล่องอีกกล่องหนึ่งแล้วครับ ข้อนี้น่าจะเป็นข้อที่ปั๊บ เอ้าตะเลิด เอาแบบนี้ผมจะจบไหมครับเนี่ย หืม พลังจะหมดแล้ว พลังจะหมดแล้วนะครับ โอ้ย อีกนิดนึง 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 ครับ ปั๊บ โอเคนะครับ อ่า โอเคนะครับ ยังพอได้ต่อชีวิตตัวเอง อ่า ถ้าเกิดตอบถูกก็จะได้เหมือนค่าพลังเพิ่มนะครับ ใกล้ละ ใกล้ละนะครับ ครึ่งรอบละ ไปต่อนะครับ หวังว่าค่าพลังยัง ยังอยู่นะครับ เลี้ยว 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 โอเค อีกข้อหนึ่ง ปั๊บ นะครับ เครื่องมือที่ใช้สอบออนไลน์นะครับ อันนี้มี Socrative กับ Edmodo อ๋อ ตอบอันใดอันหนึงก็ได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเฉลยไว้สองข้อ แต่ว่าเราตอบอันนึงก็จะได้คะแนนเลยนะครับผม โอเคครับ โอเค อุ้ย จะถึงแล้วครับ จะถึงแล้ว อีกนิดเดียวครับ จะถึงเส้นชัยแล้ว เย้ นะครับ ก็จะขึ้นเป็น High Score ตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งสามารถที่จะเล่นซ้ำได้นะครับผม โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเห็นว่ามี High Score ปรากฏขึ้นด้านขวา เวลาเด็กๆเล่นกันหลายคนเนี่ย ก็จะเห็นว่าใครได้ลำดับที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นเกมสนุกๆนะครับ หนึ่งรูปแบบที่อยู่ในเว็บไซต์ Gamilab ดอท คอม นะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าผมจะพาไปเรียนรู้อีกสองรูปแบบ ยังไงห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ เมื่อใครสร้างเสร็จแล้วนะครับ ได้นำไปใช้ประโยชน์ก็อย่าลืมเก็บภาพบรรยากาศ เก็บคลิปวิดีโอแล้วมาแบ่งปันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนครูทุกท่านด้วย ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีเป็นประโยชน์เป็นเรื่องใหม่ๆ เป็นเกมใหม่ๆ เป็นสื่อการสอนเจ๋งๆนะครับ ก็อย่าเก็บไว้ดูคนเดียว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ พบกันใหม่ที่คลิปหน้า หวังว่าจะมีความสุขที่ได้มาเรียนรู้ร่วมกัน สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ